สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พบกันอีกแล้วค่ะกับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดระยองนะคะ บ้านเกิดของเอเองค่ะ มาส่งมอบรถนะคะ Alphard SRC Top Hybrid นะคะ ให้กับคุณไสว และก็คุณไสวซื้อเป็นของฝันให้กับพี่โคมเดือนนะคะ ต้องบอกเลยว่างานนี้มีเซอร์ไพรส์ค่ะค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ สำหรับ Alphard นะคะ SRC นะคะ จะเป็นรุ่น Top Hybrid นะคะ ซึ่งจะมาด้วย โฉมนะคะ จะเป็นเหมือนกับตัว SC นะคะ ในเรื่องของกระจังหน้าหน้าหลังนะคะ และก็จะได้เป็นเครื่องเบนซินนะคะ Hybrid 197 แรงม้า และได้ความเป็น E4 นั่นก็คือได้ความเป็น 4 wheel นะคะ แต่ว่าเป็น part time ค่ะ ซึ่งจะทำงานก็ต่อเมื่อ ถนนลื่นนะคะเข้าโค้งนะคะ ก็จะได้ในเรื่องของการเกาะถนนมากขึ้นค่ะ เมื่อครู่นี้ที่บอกไปนะคะ 197 แรงม้าได้ความเป็น E4 แล้วก็ได้ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็วงเลี้ยวจะแคบกว่าตัวเบนซิน วงเลี้ยวสำหรับคันนี้ Hybrid นะคะ จะอยู่ที่ 5.6 ค่ะสำหรับวงเลี้ยวเบนซินจะอยู่ที่ 5.8 นะคะ อันนี้ท่านเจ้าของนะคะค่ะ อันนี้คุณไสวนะคะค่ะพี่ไสวสวัสดีค่ะแล้วก็พี่คมเดือนนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
ส่วนลูกชายค่ะนี่เลยนะคะค่ะ ก็ เราอยู่กันที่ไหนคะขอนิดนึงค่ะพี่ไสวตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
อยู่ที่บ้านเพิ่มพูนทรัพย์หลังคาเหล็กนะครับอยู่ที่ระยองครับ
ค่ะ อยู่ที่ระยองนะคะ ระยองที่บ้านเกิดเอเองเอก็เป็นคนระยองค่ะพี่
ครับ ครับ
ค่ะนะคะ แต่ว่าตรงนี้ก็วันนี้พี่ไสวมาทำซื้อให้เป็นของขวัญกับพี่คมเดือนนะคะ
โฮมเดือนครับ ครับ
พี่คมเดือนเป็นยังไงบ้างสำหรับของขวัญชิ้นนี้
ชอบค่ะ
ชอบค่ะนะคะ ได้รับก่อนปีใหม่ด้วยนะคะก็คืออันนี้มีโครงการที่จะเอาไปเที่ยวปีใหม่กันหรือเปล่าคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นคู่ที่น่ารักกันมากเลยนะคะสำหรับคู่นี้นะคะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็ สำหรับพี่ไสวนี่ก็ต้องขอขอบคุณคุณต่อเบอร์มงคลนะคะ ที่แนะนำลูกค้ามาให้กับทางเรา พี่ไสวเคยได้ดูเพจเอบ้างไหม
ก็มีเข้ามาดูแล้วครับเริ่มเข้าดูใช่ครับ
อ๋อมีดูใช่ไหมคะค่ะพี่ผู้หญิงเคยดูไหมคะดูเพจเอบ้างไหมคะ
ก็ดู
อ๋อดูบ้างใช่ไหมคะแล้วทำไมถึงเลือกเป็นตัว
ครับ
SRC อะคะ
เออคือส่วนมากผมซื้อรถผมก็จะเน้นตัวท็อปอยู่แล้วครับครับแล้วก็ตัวนี้คือว่าคิดว่าเป็นระบบใหม่กว่า
อ๋อเน้นตัวท็อปนะคะ ค่ะ
กว่าเบนซินธรรมดาที่มีพวกไฮบริดอะไรเข้ามาก็เลย
อ๋อใช่ค่ะนะคะ
เลือกตัวนี้ไป
เลือกตัวนี้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ ดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 15% เท่านั้นเองนะคะ เพราะอย่างพี่ไสวนี่ก็เซ็นแป๊บเดียวผ่านเลย ดาว 15 ด้วยก็คือถ้าลูกค้าเครดิตดี ดาว 15% ได้เลยนะคะ
ครับ
ค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยรถอะไรลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรถพร้อมๆกันนะคะ ทุกท่านเอาละค่ะ เอาลงแล้วค่ะ
เมื่อวานเห็น3-4 คันเลยเนาะ
ที่ไหนนะคะ
เห็นในเพจเก๋ ขาย3-4 คันเลยไหม
เมื่อวานเอาขึ้นสไลด์ทั้งหมด 4 คัน แต่วันนี้ปล่อยรถจริงๆที่โชว์รูมด้วย
อืม
ที่ ปราจีนด้วยแล้วก็นครศรีธรรมราชด้วย ทั้งหมดวันนี้ปล่อยรถ 6 คัน
อืม
ค่ะ แต่พอดีว่าทางนี้ก็ คุณต่อเขาล็อกคิวเอไว้ตั้งแต่แรกเลย <laughs> ว่ายังไงให้เอมาช่วยทำเซอร์ไพรส์ให้หน่อย
ครับ ยิ่งบอกต่อว่าไม่ต้องรบกวนก็ได้ธรรมดาก็ได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากที่นี่แล้วเดี๋ยวเอกก็ต้องไปอุบลต่อเลย
ล่ะ
ใช่
นั่งเครื่อง
ลูกค้าไม่ค่ะขับรถไปค่ะ ขับรถไปเพราะว่าช่วงนี้เอกจะไม่นั่งเครื่องเลย
เลยอาร์มห่างลูกมาเลยมัน
ไปอุบลเพราะว่าลูกค้าเสีย
โอ้
ก็เลยจะไปงานศพลูกค้า
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้เอกจะไม่นั่งเครื่องเลยค่ะ
ค่ะ
กลัวเรื่องโควิด
อีกมาเลยครับห่างห่างมาเลยห่างไม่เป็นไร
ก็ขับรถไปค่ะ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก็ไปเลย ค่ำไหนนอนนั่น
อาร์มห่างห่างได้ลูก ได้เลยมาเลยมาเลยครับ
เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าเอกมีทำเซอร์ไพรส์อะไรให้ลูกค้ากันบ้าง ลูกค้ายังไม่รู้ เดินหน้าไปหน่อยค่ะ
ครับ
เดินหน้าไป
แม็กเหรอ18
17 ค่ะ
17เดิมๆเลย
ถ้าเอาผาด SRC เขาจะแนะนำเป็นแม็กขอบ 17 ไม่ควรเกินกว่านี้ เพราะว่ามันได้ในเรื่องของความเป็น
กระด้าง
E4 ค่ะ มันช่วยในเรื่องของ
บางคนก็ใส่ 19มัน
ปั่นพลังงาน
โอ้ยแข็ง
ใหญ่นะ มันแข็งนะ
มันแข็ง แต่ว่าอันนี้มันเป็นตัว
อาร์ม เปิดโลกขยับมาดู
4 wheel ไงฮะในเรื่องของการปรับเปลี่ยนความเป็น 4 wheel เพื่อแปลงเป็นพลังงานไฟฟ้าไปเก็บที่แบตเตอรี่ เขาตัวนี้สมดุลที่สุดแล้วสำหรับแม็กขอบ 17
ของโยเขา19ใช่ไหม
ของพี่โยของสวัสดิ์อ้อมเหรอครับ สีสายลาย
อ๋อใช่ใช่19ป่ะคะ
10ไม่เท่าเรานี่แหละ
18 18
เท่าเราเนี่ย
ค่ะ
แต่เขา เท่าเราเนี่ยแหละแต่ของแกมันเป็นรุ่น
อ๋อรุ่น SC 18 ค่ะ
ใช่เขาไม่ใช่เอาเป็น SC เหรอ
ใช่ค่ะ SC 78 ค่ะ เป็นไงคะ สวยงามมากเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่นะคะชมรอบคันนะคะ SRC นะคะไฮบริดจะมีสัญลักษณ์ตรงนี้เป็นสีฟ้านะคะ ถ้าตัวไฮบริดนะคะจะมีเป็นรุ่น X Hybrid ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 2,809,000 และถ้าเป็น SRC นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 3,690,000 บาทค่ะ เอาละค่ะพี่คมเดือนมาดูข้างในดี
ดูหน่อยดิ
ดูหน่อยดูหน่อย
ตามไปดูอ่ะ
รถใคร เดี๋ยวนะคะ
นี่ไงคุณย่าซื้อให้แอโร่นั่งไง
รถใครรถใคร
ชอบไหมลูก อ้าวปีนขึ้นไปแล้ว
โอ้อ๋อไปแล้วไปแล้ว
เอาละค่ะ
เหยียบเลย
ไปแล้ว
นี่พี่คมเดือนดูตรงนี้
เอ๊ยยิ้ม
อะไรคะเนี่ย
มีคนจะนั่ง
นี่
โอ้โห
รอ
อะไรคะ
อ่ะ แล้วเอามาจากไหนเนี่ย
เอาพี่
ให้ไปถ่ายรูปกับพ่อ
พี่แสวง
เอามาจากไหนเนี่ย
ค่ะ
ใครส่งให้ อุ้ย
น่ารักไหม
ไม่เอามาจากไหนไอ้รู้จากญี่ปุ่นเนี่ย
เนี่ยอันนี้เดี๋ยวก็เราต้องเข้ามาดูตรงนี้กัน แป๊บหนึ่งค่ะ
ว้าว
แอปครับย้อนกลับไป แอปครับ
โอ้รูปเก่าๆทั้งนั้นเลย
แม่ถือ เออ
เบาะก็สวย ซ้ายล่าง ซ้ายล่างครับ
เออ
นี่
อ๋อ ใครส่งให้เนี่ย
ทางกล้องดูนี่
เอาจะไปรู้เหรอทักเลย
พี่สบายมาดูด้วยกัน มีหอมแก้มกันด้วยน่ารัก
เออ
คุณส่งให้เหรอ
ให้ออฟส่งให้
อ๋อ
โอ้อันนี้จะอยู่นี่ตลอดนะเราดูได้
นี่ดูนี่ หนูเอาใส่ให้เลยค่ะทำไปให้เป็น
อ๋อ
VTR นะคะ
ครับ
น่ารักน่ารักเพื่อคนพิเศษ
โอ้ยรูปนี้ก็ไม่ดูหน้าตาเลยเยินหมดแล้วเนี่ยเอามาใส่ทำไมเนี่ย
อ๋อแอโร่ยิ้มแฉ่งเลย ข้างในเขาทำดีนะ ส่วนมากเคยนั่งแต่รถเครื่อง
พี่สบายให้หัวใจหน่อยค่ะ
อ๋อ
ให้ของขวัญก้อนโตและให้หัวใจด้วย I love you ค่ะ
ดีเขาอยากได้
ค่ะ
ก็เลยถือเป็นของขวัญให้
ซื้อเป็นของขวัญให้น่ารักจังเลยค่ะ
ประสงค์ก็ให้อยากให้ตัวเล็กเขาได้นั่งเขาชอบ
ค่ะ อ๋อ ค่ะมันเหมาะกับเป็นรถครอบครัวค่ะตัวนี้นะคะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเอกขออนุญาตยินดีต้อนรับสวัสดีค่ะ
อ่า ค่ะ
ขออนุญาตยินดีต้อนรับนาครถหน่อย เอาละค่ะ
แอโร่มาค่ะ
พี่คมเดือนชั้นข้างนี้ค่ะ
ตรงข้างฝั่งนี้ใช่ไหม
ได้ค่ะพี่สวัยค่ะเชิญข้างนี้ค่ะมาค่ะเดี๋ยวเอกขออนุญาตยินดีต้อนรับนิดนึงนะคะพี่สวัยยืนข้างนี้ เอาละค่ะก็
ไอโลกไม่มีแล้วไอโลกมา
เอามาเดี๋ยวโล
ยินดีต้อนรับนะคะพี่สวัยพี่คมเดือนแล้วก็ครอบครัวเข้าสู่ครอบครัว AEY Auto Import นะคะขอให้รถยนต์คันนี้นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ครอบครัวเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยแคล้วคลาดรับเงินรับทองกลับมาเต็มคันรถเลยค่ะเฮงเฮงรวยรวย
ครับขอบคุณมากครับ
ค่
ปังปัง
ขอบคุณ
ะ
นะคะ
มากครับ ขอบคุณมาก
ค่ะแล้วเอาดอกไม้ให้ใครคะ
ครับ
อันนี้ หอมแก้มกันหน่อยสิ น่ารักอ่ะ นะคะเป็นคู่รักที่น่ารักกันมากๆเลยเพราะว่า ตอนที่รูปเนี่ยเอ๋ไม่ได้เอามาจากใครเอามาจากคุณต่อค่ะ
อะ
เอ๋บอกว่าให้คุณต่อเนี่ยหารูปมาให้เยอะๆเป็นรูปคู่เดี๋ยวเอ๋จะมาทำอะไรเองนะคะคุณต่อเป็นคนส่งให้ค่ะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะนะคะก็น่ารักดีนั่งดูรูปเอ๋ยังยิ้มเลยว่าแบบเป็นคู่รักที่แบบน่ารักกันมากๆนะคะแล้วก็สำหรับทุกๆเทศกาลเนี่ยก็จะมีแบบ คือเหมือนกับมีของขวัญอะไรให้กันและกันตลอดเลยใช่ไหมคะ
ครับ
น่ารักค่ะแล้วเตรียมตัวจะไปเที่ยวไหนคะเนี่ยอัง เตรียมตัวคิดมีแผนไหมคะที่ซื้อรถคันนี้มาว่าจะอยากไปเที่ยวไหนไหมคะคุณส
อ๋อตอนนี้ยังส่วนมากก็จะว่าจะปีใหม่จะเข้ากรุงเทพครับ
อ๋อจะเที่ยว
ครับจะเข้าเ
ลูกๆเขาจะพา
กรุงเทพ
ขาจะพาเข้ากรุงเทพ
ไปไหว้พระค่ะ
อ๋อไปไหว้พระนะคะเอ๊ะแล้วตอนนี้ระยองมีงานที่เห็นบอกว่าพระเจ้าตากสินมีงานด้วย
ไหว้พระที่กรุงเทพครับ อ๋อ พระเจ้าตากนี่จะเป็นงานวันเกิดพระเจ้าตากก็คือวันที่27 28 29นะครับพระเจ้าตากนี่จะเกิดวันที่28แต่ตอนนี้ก็เลยพอดี
อ๋อ
ผมเป็นเถ่านังพระเจ้าตากปี63วันนี้ก็เลยถือโอกาสเดินบอกบุญพี่น้องชาวระยองนะครับก็เลยจะเดินอยู่2วันนะครับ
อืม ค่ะค่ะ ค่ะ ก็มีในงานมีอะไรบ้างอะคะ
วันที่27 28เนี่ยจะเป็นฉายหนังครับ
อ๋อฉายหนัง
ฉายภาพยนตร์แล้วก็พอตรุษจีนก็จะมีงิ้วนะครับตรุษจีนก็จะเป็น12
ค่ะ อ๋อค่ะ
13 14 15 16นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดือนกุมภา
ค่ะก็ช่วงนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเชิญชวนนะคะเพื่อนๆทุกท่านนะคะไทยเที่ยวไทยฟื้นฟูเศรษฐกิจไทยนะคะสำหรับระยองนะคะบ้านเกิดเอเองเป็น ต้องบอกเลยว่าสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นทะเลนะคะมี อนุสาวรีย์สุนทรภู่
ครับ
นะคะและช่วงนี้ก็จะมีงานของพระเจ้าตากสินนะคะก็เป็นที่เคารพ
ครับ
ของชาวระยอง
ของชาวระยองทุกคนนะครับแล้วก็แขก
ค่ะ
ต่างถิ่นก็ถ้ามาระยองก็ต้องมาสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินที่วัดลุ่มมหาชัยชุมพลนะ
ค่ะนะคะแล้วก็ของฝากติดไม้ติดมือแน่นอนว่าระยองต้องเป็นกะปิกับน้ำปลาใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
<laughs> ระยองแท้ไหมคะเนี่ยเอ๋
ใช่ <chuckles>
<laughs> อยู่ตั้งแต่เด็กๆค่ะแต่พอ
ครับ
จบม.3 ก็ม.4 ก็ขึ้นไปเรียนกรุงเทพเลยแล้วก็ตั้งรกรากที่นู่นเลยก็เลยไม่ได้กลับมา
ครับ
ค่ะนะคะก็ เรียนเชิญเป็นยังไงพี่สวัยสำหรับวันนี้ที่เรามาส่งมอบกันแล้วเมื่อกี้ทำงงไหมพอเข้ามาในรถงงไหมคะ
อ๋อก็ประทับใจครับก็คือส่วนมากผมจะ คือจากแนะนำเพื่อนพอดีต่อเขาก็แนะนำว่าถ้าซื้อรถก็ซื้อที่นี่เพราะผมปกติผมก็สนับสนุนเพื่อนๆอยู่แล้ว
ค่ะ
นะครับถ้าเราระยองด้วยกันไม่ช่วยกันแล้วก็จะไปช่วยที่ไหนครับครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะนะคะก็เป็นยังไงบ้างคะพี่
ครับ
พี่คมเดือนพี่สวัยวันนี้น่ารักไหม
น่ารักค่ะ
น่ารักทุกวันไหม
ปกติคนคนนี้เขาก็จะน่ารักทุกวันอยู่แล้วค่ะ <chuckles>
โอ้ยโชคดีจริงๆเลยนะคะก็ถือว่าถ้าใครได้คู่ดีนี่ถือว่าโชคดีจริงๆนะ <laughs> คะแต่เป็นคู่ที่น่ารักจริงๆค่ะนะคะก็
ครับ ครับ
ยังไงแล้วเดี๋ยวขออนุญาตพาเพื่อนๆชมรถนิดนึงนะคะค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวมาต่อเลยนะคะนี่เลยค่ะก็ถ้าเป็น
ครับ ครับ
SRC นะคะเดี๋ยวเราชมไปพร้อมๆกันนะคะแม็กจะเป็นแม็กขอบ17นะคะลายนี้ ค่ะ เบาะเป็นเบาะไฟฟ้าตัวท็อปนะคะมิกกี้เมาส์ค่ะ นี่มีหัวใจมาให้ตั้ง2ดวง Love you I love you <laughs> ภาพสุด นะคะน่ารักเก๋ๆ
อันนี้ให้ อันนี้ให้
ให้เลยค่ะเอาให้ตาเล็กให้ตาเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กเดี๋ยวนะ
ค่ะ ด้านท้ายค่ะ อ้าวเราลืมใส่โบด้วยนี่นาเมื่อกี้
อ๋อ
จริงๆเรามีโบให้ด้วย นี่ค่ะด้านหลังนะคะก็คือในกรณีถ้าเดินทางไปไหนมาไหนกันแค่4คนนะคะเบาะหลังก็สามารถพับเก็บได้นะคะแบบนี้นะคะแต่ถ้าสมมติว่าเดินทาง6คนนะคะก็สามารถเอาเก้าอี้ลงมาได้นะคะสัมภาระก็จะอาจจะต้องเทิร์นนิดนึงหรือไม่ก็ใส่ตัวแร็กหลังคาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้นะคะมันจะมี ปกติหัวหมอนเนี่ยมันจะมี2หัวถ้าเกิดนั่ง7คนนะคะหัวหมอนอันที่ 7 มีค่ะ
ยางอะไรอะไรไม่มีใช่ไหม มีครับ
นี่ค่ะหัวหมอนอันนี้ใส่ไปที่รถแล้วนะคะแต่ว่าถ้าอยากจะถอดเก็บเวลามองกระจกหลังไม่เห็นก็สามารถเอามาเก็บตรงนี้ได้
อ๋อ
ตัวนี้ถ้าเป็นพวกกระเป๋าเล็กๆน้อยๆก็เก็บได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใส่ได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
ค่ะใส่สัมภาระตรงนี้ได้ทั้งสองข้าง
สองฝั่งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเอาฝั่งนี้จะเป็นยางอะไหล่ค่ะ
อ๋อฝั่งนี้จะเป็นยางอะไหล่
ใช่ค่ะพวกแม่แรงจะอยู่ข้างนี้ค่ะ อยู่ตรงนี้
อ๋อ
นะคะแม่แรง นี่น่ารักไหม <laughs> มีทุกซอกทุกมุมเลยค่ะนี่มีหอมจุ๊บเหม่งกันด้วย
ตอนนี้อยู่ที่คัชมาฮานที่อินเดียหรือเปล่าไม่
อินเดีย
อ๋อค่ะ
แน่ใจ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันข้างหน้า
เอ้ถือเลยหัวใจดวงน้อยนี่ไง
นี่ นี่ตัวเล็ก
นี่เจ้าของรถ นั่งอยู่นี่
ค่ะ
กำลังทำหน้าเลย
เอาละค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรา มาจบทริปกันนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะได้สอนวิธีการใช้งานรถอีกนะคะเพิ่มเติมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จจากที่นี่ปุ๊บเอกก็จะเดินทางกันต่อเลย
ครับ
ค่ะไปอุบลต่อนะคะค่ะก็ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ ที่มาเป็นครอบครัว AEY Auto Import ของเรานะคะสำหรับพี่ไสวแล้วก็พี่คมเดือนนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็ถ้าใดสนใจนะคะโชว์รูมเราอยู่ที่รามอินทรานะคะใกล้แยกมีนบุรีนะคะเบอร์โทร 0866681999 หรือ 025874666 ค่ะสนใจทักทายมาได้นะคะแคมเปญดีๆด้วยดาวเริ่มต้นเพียงแค่ 15% ถ้าอยากผ่อนนานผ่อนได้สูงสุดถึง 96 เดือนสามารถที่จะซื้อไปจัดเป็น leasing เพื่อหักค่าใช้จ่ายบริษัทได้ด้วยนะคะค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่เมียจะบอกอะไรกับเพื่อนๆแฟนคลับเอบ้างไหม
ครับก็บอกแฟนคลับนะครับ ต้องเอ๋เท่านั้นนะครับบริการดีมากนะครับมาเองนะครับเพราะปกติก็ซื้อรถยุโรปหลายยี่ห้อมาแล้วแต่ว่าก็ไม่เคย
ค่ะ
มีเจ้าของศูนย์นะครับที่เดินทางมาส่งรถด้วยตัวเองนะครับก็จะเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ซื้อนะครับก็รีบตัดสินใจซื้อที่
ค่ะ
ของคุณเอ๋นะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะนะคะยังไงวันนี้เอกก็ต้องขออภัยลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะเพราะว่าวันนี้จริงๆมีรับรถกันทั้งหมด6คน6คันนะคะแต่ว่าบางท่านเอกก็ไปไม่ได้จริงๆนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะแต่ว่าเราก็ส่งทีมงานไปนะคะ
นะครับครับ
ไปดูแลกันอย่างดีค่ะเดี๋ยวเราเจอกันแน่นอนค่ะนะคะเวลามา service กันนะคะรถคันนี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกที่ 1,000 โลนะคะแนะนำเป็น 1,000 โลแรกนะคะลมยางก็ถ้าให้ดีใช้เป็นไนโตรเจนเติม 35 ทุกล้อนะคะจะดีที่สุดค่ะเอาละค่ะถ้างั้นลากันเท่านี้ก่อนค่ะบ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าศูนย์โตโยต้าทั่วไปได้
ได้ค่ะได้ เข้าศูนย์โตโยต้าทั่วไปได้